อันประโยคาไวจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐานแต่เทวว่าจะได้นำเอาความรู้พิเศษในเรื่องนรกมากล่าวกับบรรดาท่านทงหลายเพื่อเป็นการศึกษาั้งนี้ก็เพราะว่าเรื่องของนรก มีจริงตามพะบาลีแต่ดูว่าคนที่รับรองเรื่องนรกไม่ค่อยจะมีกันหมายถึงว่าคนยอมเชื่อนรกในหายากถ้ามีเพราะอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องของนามธรรมาในเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นนามธรรมาไม่สามารถจะเห็นได้ในตาเปล่าก็ย่อมมีความจําเป็นที่คนจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ใครเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ควรจะประนามบคุคคลผู้นั้นว่าเป็นคนไม่ดีถ้ <c oughs> าดีๆแล้วความรู้ในระศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าได้มอบหมายไว้ให้แก่พวกเราครบถ้วนตอนนี้เพราะว่าที่พระองค์ทรงกล่าวว่านรกมีจริง <c oughs> สวรรค์มีจริงพรหมโรคมีจริงพระนิพพานมีจริง คนตายแล้วถ้ายัางไม่สิ้นกรรมก็จำจะต้องเกิดมีอยู่สมเด็จพระบรมครูทรงรับรองว่าเป็นของจริงใ <c oughs> นเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าทรงรับรองแล้วกล่าวไว้ในที่หลายสถานว่าคนตายแล้วเกิดองค์สมเด็จพระพู้มีพระพ่ายเจ้าไม่ต้องหงกล่าวลอย ทรงแนะนำวิธีปฏิบัติที่ให้รู้จักว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงความสุขความทุกข์ของบุคคลทั้งหลายที่สร้างกรรมชั่วและผลของกรรมชั่วดีพายตัวไปเป็นทุกข์มีจริงอันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบหมายความรู้อนิไว้ <c oughs> สอนไว้ว่าถ้าต้องการจะรู้จักนรกต้องการจะรู้จักสวรรค์ ว่าต้องการจะรู้อะไรทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระพุทธมีระผพาจัดเจ้าจัดแล้วสมเด็จพระพุทธมีรัตพาเจ้าแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนําว่าจงระจ,จงปฏิบัติแบบนั้นจงปฏิบัติแบบนี้มีองค์สมเด็จพระจินศีทรงแนะนำพวกเราไว้แต่ถ้าว่าท่านหลายใครบ้าง ที่รับฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ปฏิบัติตามถ้าเราปฏิบัติตามจริงจะทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาทรงตัดไว้จริงทุกอย่างซึ่งเวลานี้ท่านทั้งหลายก็ได้พากันฝึกมโนมยิทธิซึ่งจัดว่าเป็นในพิญญาอันหนึ่งในพระพุทธศาสนา เราจะเรียกกันว่าวิชาสามก็เรียกไม่ได้เพราะว่าวิชาสามไม่สามารถจะยกอธิสมานกายไปได้พกต่างๆได้แ <c oughs> ต่ถ้าหากว่าเราฝึกมโนยิธิเราสามารถจะยกอธิสมานกายไปเที่ยวสวรรค์ก็ได้ไปเที่ยวนรกก็ได้ไปเที่ยวพรหม,มโลกก็ได้ไปเที่ยวแดนเปรตก,ก็ได้หรืออยากจะทราบประพฤิพานศูหแลอไม่ศูนย์ ถ้าเรามีวิปัสสนาญาณพอสมควรเราก็จะเข้าใจเรื่องพระนิพพานได้ดีนี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจินรสีไม่ได้ทรงปิดบังเราบอกไว้บอกว่าที่ตรงนั้นมีอะไรมีความสุขมีความทุกข์มีสมบัติมากมีสมบัติน้อยท่านก็บอกวิธีการเดินทางไปสวยด้วยช่วยให้เรารู้ให้เราเห็น แต่ถ้าว่าถ้าหากว่าเราไม่พากันปฏิบัติตามแล้วก็จะมาโทษบอกว่าพระพุทธเจ้ากล่าวกาวิงกุขึ้นเท่านั้นมันก็เป็นการไม่สมควรดังนั้นถ้าเรามีความสงสัยในคำสอ,สอนขอ,ององค์สมเด็จไระจอมไตรบรมศสาสดาเราก็ต้องพิสูจน์คำสอนในการปฏิบัติจริง เหมือนกับที่บรรดาคณะบิณฑบาตทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่กําลังพากันฝึกรกรรมฐานและฝึกปโนมยิธิในปัจจุบันแต่ความจริงในเวลานี้ในปัจจุบันนีนคค้คณะของพวกเราที่ร่วมปฏิบัติกันเป็นกลุม่มก็มีหลายทา่านด้วยกัน ที่พากันได้พระกรรมฐา,านกองนี้คือมโนมิทธิสามารถท่องเที่ยวไปในพบต่างๆเห็นสวรรค์ได้เห็นนรกได้เห็นพรมโรคได้และเข้าใจพระนิพพานได้มีแล้วม <c oughs> ีการปฏิบัติหรือว่าคำกันฟังคำแนะนำสองสอนพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว <c oughs> เขาต้องฝึกกันแบบนี้ ไม่ใช่พอร,รับฟังคําแนะนําและเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกินวิสัยไม่สามารถที่เห็นได้ก็บอกว่าเชื่อแล้วและไม่เชื่อแล้วอันนี้ไม่ถูกต้องทานที่ดีแล้วต้องพิสูจน์ตามคําแนะนําของพระองค์เพื่อันว่าเวลานี้คณะของเราคาว่าคณะไม่ได้แยกพวกหมายถวกลุ่มที่เราปฏิบัติร่วมกัน ก็หมดความสงสัยบางท่านเที่ยวไปได้ในพบต่างๆ <c oughs> <c oughs> ไม่ได้พากันหมดความสงสัยไปแล้วพระธรรมคำสอ,สอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนแล้วมีความจริงฉะนั้นเพื่อให้บรรดาท่านุทธบริษัทชายหญิงที่ปฏิบัติได้มนโนยิทิจะได้ปฏิไปหาท่องเที่ยวไปสู่ที่ต่างๆ,ๆเพื่อไม่คลาดจากวความเป็นจริง จึงได้นำมาเรื่องนรก,กเรื่องสวรรค์เรื่องพมโลกในไตรภูมิมาแนะนำเป็นแนวทางเข้าไว้เนจงอย่าลืมว่าการแนะนํานี่เป็นแต่เพียง,งข้อโดยย่อตามพระบาลีเท่านั้นไม่ใช่จะละเอียดออกเกินไปเหมือนกับคําว่าเรารู้จักว่าคนไทย เขากล่าวก็ว่าคนไทยมีนิสัยเป็นอย่างไรมีประกอบอาชีพชอบอาชีพอะไรนั่นเป็นเพียงหัวข้อเท่านั้นเนื้อแท้จริงๆรายละเอียดเราไม่รู้เราจะรู้ได้จริงๆเราก็ต้องไปอยู่กับคนไทยจริงจะเข้าใจว่าไทยคนนี้มีความสุขมีความทุกข์ชอบอะไรปฏิบัติแบบไหนแล้วก็ไทยคนนั้นเป็นอะไรปฏิบัติแบบไหนมีความสุขมีความทุกข์มีความเป็นอยู่ยังไง จริงจะเขามีความเข้าใจในไทยจริงๆเรื่อ <c oughs> งความรู้ทางพระพุทธศาสนาก็ไม่กันที่บรรดาท่านพระองค์สมเด็จตระสัมมาสมมาัมพุทธเจ้าสอนบรรดาท่านพทธบริษัทชายหญิงก็ว่าไว้แต่เพียงหัวข้อโดยย่อถ้าเราต้องการจะรู้จริงรู้ความละเอียดก็ต้องปฏิบัติตามสำหรับอรรมพมรู้สฎกยาวไปสักนิด วันนี้ก็มาขอพูดทังโยมมลรคญานรกเพราะนรกคุ้มใหญ่ท่านรกที่เป็นบริวารกล่าวมาแล้วก็ขอกล่าวตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตัดไว้ถ้าถ้อยคํานี้กล่าวไปไม่ค่อยสละสลวยนะักก็ขออาภัยด้วยเพราะว่านำบาลีมากลางอ่านให้ฟังทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจจได้ทราบว่า คนพูดพูดคืออาตมาไม่ใช่พระศาสดาคือไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างเรื่องราวขึ้นมาเองเอาของพระพุทธเจ้ามาทรงกล่าวมากลา่า,กลาวให้ท่านหลายฟังฟังแล้วปฏิบัติตามสําหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิเึื่อทราบตามแนวทางที่องค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดแล้วก็ไปตามนั้นแล้วก็ระวังอุปาทาน เมื่อเวลาจะไปทิ้งอุปาทานคือความรู้ที่ศึกษาเสียเวลาไปพบอะไรเป็นของจริงจำมาและว่าเวลาจะเข้าทำจิตให้เข้าถึงมโนยทิทธิจงอย่าลืมว่าอย่าถืออุปาทานที่รับฟังไว้เป็นสำคัญตั้งใจไว้ให้เป็นเอกคตารมก็อุเบกขารมจะพบความจริง ต่อตอนนี้ไปก็จะขอนำโยมอะโลกยะนรกมาพูดกับบรรดาท่านพุทธมริษัตยหญิงและบรรดาวิสุทธวันในคำามโยมอะโลกยิยานรกก็เห็นจะไม่ขอแปลว่าเรื่องกันดีกว่าท่านกล่าวว่าสัตว์นรกทั้งหลายเมื่อได้เสวยทุกเวทนาโทษในมาหานารกใหญ่และอุสุทธนรกดังกล่าวมาแล้ว หากว่ากรรมยังไม่สิ่งก็จําจะต้องไปเสวยกรรมนนรกอีกต่อไปซึ่งนรกทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่ายมโลภิยะนารกก็โยมโลภิยะนารกนี้อยู่ในสถานที่ต่อจากอุสุธานารกไปเป็นนรกบริวารของมหานรกใหญ่ทั้งแปดขุม ให้กล่าวว่านรกใหญ่ทั้งแปดขุมแต่ละขุมก็มียม,มาโลกเยียนรกเป็นบริวารร้อมรอบในเบื้องหน้าสิบขุมในเบื้องหลังสิบขุมทิศขวาสิบขุมทิศซ้สายสิบขุมรวมสี่ทิศก็เป็นสี่สิบขุมพอดีนี่หมายว่าแต่ละขุมมีนรกที่เรียวกว่ายม,มาโลกเยีนรกร้อมสี่สิบขุมท่านกล่าวต่อไป ว่ามาหานรกใหญ่แปดขุมขุมหนึ่งหนึ่งมียมโลกยานรกร้อมเป็นล้อมรอบเป็นบริวารชั้นนอกสี่สิบขุมจึงรวมเป็นยมโลกยานรกทั้งหมดสามร้อยี่สิบขุมพอดีเพื่อความเข้าใจง่ายท่านบอกว่าจะขอแยกยมโลกยานรกออกไว้ดังนี้นีท่านจัดไว้วันหนึ่งล้อมรอบสัญชีพรนรก สี่สิบขุมล้อมรอบกาลสุตตานรกสี่สิบขุมล้อมรอบสังฆาตานรกสี่สิบขุมล้อมรอบโลลุวะมหานรกสี่สิบขุมล้อมรอบมาขอโทษล้อมรอบโลลุวะนรกสิบขุมสี่สิบขุมล้อมรอบมหาโลลุวะนรกสี่สิบขุมล้อมรอบตาปะมหานรกสี่สิบขุม ล้อมรอบมาหาตาปะนรกสี่สิบขุมล้อมรอบอเวจีมาหานรกสี่สิบขุมรวมเป็นยม,มโลกพิยนยานรกทั้งหมดสามรอยี่สิบขุมท่านกล่าวต่อไปไว่าอยาขอกล่าวแต่เพียงยม,มโลกพิเยนรกสิบขุมซึ่งตั้งอยู่ล้อมรอบเป็นบริวารแห่งสันชีพนรกเพียงทิศเดียวเท่านั้น คือหมายถึงความว่าสัตว์ที่ตกนรกขุมใหญ่ถ้าออกมาจากนรกขุมใหญ่แล้วแล้วก็มาตกนรกบริวารด้านใดด้านหนึ่งสี่ขุมแล้วก็ต้องมาผ่านยมมาโลพยันรกอีกสิบขุมไม่ใช่ไปผ่านทั้งสี่สิบขุมที่ตั้งไว้ทั้งหมดสี่ทิศก็ดักบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่จะออกจากนรกขุมใหญ่ว่าออกทิศไหนก็ตามต้องผ่านนรกบริวารสี่ขุมต้องผ่านยมมาโลกยันนรกสิบขุม ท่านฉะนั้นท่านกล่าวเฉพาะทิศเดียวท่านกล่าวว่ายมมาโลกเยียนรกอื่นๆก็ดีและยมมาโลกเิียนนรกที่ล้อมรอบบริวารในมหานรกอื่นๆก็ดีก็มีชื่อและมีการเสวยทุกขโทษ์เหมือนกันจะแตกต่างกันอยู่บ้างก็เพียงเพียงว่าเป็นการเสวยทุกข์ทรทษที่หนักหรือเบาหมายความว่าทิล้อมสันชีพนรกก็มเบาลงบ้าหน่อย ล้อมกาลสุตนรกก็หนักนิดหนึ่งล้อมสังขารตนรกก็หนักลงไปอีกหน่อยล้อมรบ seat, อ,มอ,มอบโลวะนรกโล,ล,ลโลรุวะมหานรกก็หนักไปอีกหน่อยล้อมรอบมหาโลวะนรกก็หนักไปอีกนิดมหาโลวะมหานรกเลยผมที่ห้าเลยเยมหาโลลุวะมหานรกสําหรับผมที่สี่เลยล้อมรอบโลรุวะนรกโลลุวะมหานรก ขุมนี้ห้าี้มีมหาหน้ามหาหลังล้อมรอบตาปานนรกก็นหนักไปกหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนี่เมื่อเป็นอันว่าล้อมรอบทั้งหมดด้านละสิบขุมท่านบอกว่ามีเพียงแต่เพียงว่ามีโทษต่างกันเท่านั้นหนักต่างกันฉะนั้นเมื่อทราบว่าและเพื่อเข้าใจได้เพียงสิบขุมเพียงทิศเดียวก็ไปทราบว่ายม,มาโลภิยะรกในขุมอื่นๆในะชั้นอื่นๆก็มีเหมือนกันทั้งหมด ก็มีโทษเหมือนกันแต่หนักเบากว่ากันถ้าจะแนกบอกว่าโลหะคุมพีนรกเป็นโทษจัดเป็นระเบียบนรกคุ้มใหญ่รวมโทษนรกบริวารรวมโทษมายมาโลยะนรกนม่แยกโทษแล้วโทษน้อยลงไปไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ลงโทษรวมแยกแต่ละอย่างเื่นหนึ่งโลงหะคุมพีเป็นโทษจากปานาติบาตในการฆ่าสัตว์ชีวิต สองชิ้นรีนรกเป็นโทษจากการเมศมิชาจารย์สามอาสิกนักขานารกเป็นโทษจากการลขโมยกาธทินาทานสี่ตาปะาตามโพธกะน,นรกเป็นโทษจากการดื่มสุราเมไรห้าอายุคุระนรกเป็นโทษจากการดีร่รหกปัสกะปัพทะนรก,ปรนรกเป็นโทษจากการ,าการโก เจตโทสานรกเป็นโทษจากคนที่ทคิดคดโกงเขาปาศีตโลศิตนรกเป็นโทษจากการขาดเมตตาปราณีเก้าสุนัขานารกเป็นโทษจโทษจากการปากร้ายดาบิดามันดาดาสมณะชีพรามสิบยันตะภาษาณนรกเป็นโทษทำร้ายคู่ครอง นี่ผู้ที่ซ้อมสามีซ้อมพัญญาเนะระวังให้ดีนะก็มีนรกสําหรับเก็บไปเหมือนกันนี่ท่านมาขอขยายความในนรกสิบอย่างสิบขมแต่ด้อย่างนั้นต่อไปนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขุมที่หนึ่งที่เรียกกันว่าโลหะคุมพีสําหรับลงโทษคนที่มีโทษเป็นปานานาติบาสมเด็จพระบรมโลกกันนาสมัญยไว้ดังนี้โดยย่อ ด้ยยมโลกิยานรกขุมที่หนึ่งมีชื่อว่าโลหะคุมพีในนรกขุมนี้มีหม้อเหล็กขนาดใหญ่เท่าภูเขาคำว่าภูเขาก็หมายถึงภูเขานรกไม่ใช่ภูเขาบ้านเราที่เต็มไปด้วยน้ำแสบแล้วก็ร้อนเดือดร้าอยู่ตลอดเวลาตั้งอยู่บนเตาไฟาใหญ่มีนายในเรียบานมีร่างกายใหญ่โต จับสัตว์ผู้พัดเข้ามาอยู่ความจริงไม่ใช่พรดตั้งใจมาที่ตั้งใจมาเขาก,กรรมบังคับให้มาจับสัตว์ผู้ผู้พัดมาทำไมอย่างนั้นนะเพราะว่าตามท่านอยู่ที่นี่เพราะว่ามีบาปมีบาปที่ทำไปแล้วเขา,วาจับข้อเท้าทั้งสองเอาหัวห้อยให้ยึดความ แล้วหัวคว่ำลงแล้วก็หย่อนทิ้งลงไปในหม้อเหล็กในรกนั้นเวลาโ้ไม่ไหวจริงๆไอเจ้าน้ำนะอ้ำนะนะที่อยู่ในหม้อเหล็กเนี่ยก็ขอที่บายให้ฟังว่าความจริงมันไม่ใช่น้ำในแม่น,มนม้ำหนะรือว่าน้ำฝนหรือว่าน้ำป่าป่าน้ำในหม้อนรกขุมนี้ไ็โปรดทราบว่ามันเป็นน้ำโลหะ ถ้าไม่เคยเห็นแล้วก็ไปดูเวลาที่เขาหลอพระแล้วหล่ออะไรที่เขาเคี่ยวทองแดงเคี่ยวโลหะจะเป็นน้ําแล้วก็เทใส่เบา้าสภาพของน้ําในหม้อทองแดงนี่เป็นอย่างนั้นไอหม้อก็เป็นหม้อทองแดงน้ําก็เป็นน้ําโลหะก็เลยหลับตานึกดูทีนะว่าน้ําธรรมดาเนี่ยมันร้อยขนาดไหนจะจะน้ํานรกที่มีคนนี้ไม่มีความร้ายยิ่งกว่า แล้วก็มันจะหนักขนาดไหนก็ลองคิดกันเอาเองก็แล้วกันนะน,น้ำงนสภาพมันน้ำไม่ข้นขนาดนั้นเป็นน้ำโลหะหย่อนสัตว์ลงไปทีละน้อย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 ก็ถูกกระเสียงดังซ่าก็เหมือนกับเราเอาของที่มีความเย็นทิ้งไปในน้ำที่ร้อนๆหืือเอาน้ำมันหมูก็ดีน้ำมันมะพร้าวก็ดีไม่เคี่ยวเข้าแล้วก็เอาเนื้อหมูแล้วเนื้อปลา นีส่สดสดเป็ใหม่ใส่ลงไปสภาพมันเป็นอย่างนั้นตั็งกล่าวต่อไปว่วาสัตว์ในโลกทั้งหลายเมื่อถูกโยนลงไปอย่างนั้นได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสทั้งร้งอนทั้งแสทงบท้าหมอทุกขเวทนาแบบนั้นตลอดจากถูกต้มเคี่ยวอยู่ในหม้อเหล็กนั้นจนกว่าจะสิ้นกรรมที่ตนทํามาไอ้สิ่งกรรมนี้นรก ยมมโลกยนรกคนดีเนื่อว่าน,นรกบริวารคนดีท่านไม่มีกำหนดไม่เหมือนน,นรกคุมใหญ่แต่นี่ไม่แยกกันไว้ไว้การฆ่าสัตว์ตชีวิตตบยุงคนดีฆ่ามดคนดีฆ่าเล็งฆ่าไรก็ดีแล้วก็มีบุคคลมากท่านด้วยกันที่มีความรู้สึกคปรนหลายคิดว่าสัตว์ที่เกิดมานี้มันเป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ นั่นก็บอกว่ากินสัตว์ประเภทนี้ไม่บาปอันนี้ก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเขาต้องหลายเราหน้างเขาทราบได้ยังไงว่าสัตว์ประเภทนี้ที่เราทําร้ายแล้วมันไม่บาปแล้วมันพอใจให้เราทําถ้ามันเป็นอาหารของเราจริงๆแล้วมันเห็นเราเข้ามาต้องวิ่งมาแสดงความยินดีว่าบุาคคลที่จะเปื้องทุกมันนี้ได้เข้ามาถึงมันแล้วคือมันไม่บาปมันหมดบาปหมดกรจม แต่ที่ไหนได้เลยท่านทั้งหลายบรรดาสัตว์ั้งลายเหล่านั้นมันไม่ได้ต้องการเลยมาเห็นเรามันก็วิ่งหนีแสดงว่าสัตว์ั้งลายเหล่านัน้นไม่ได้เกิดมาเพื่อฟรีขีพเพื่อเลี้ยงขีพของเราเป็นเพราะเขาก็รักชีวิตของเขาเหมือนกันเมื่อพูดกันต่อไปท่านก็กล่าวว่านายนิริบาลก็เอาเชือกที่เป็นเหล็กแดงโชนล้วเป็เปลวไฟ ไล่ตระวัติรัดคอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็บิดจนกระทั่งเชื่กนั้นรัดคอขาดออกจากตัวเมื่อคอขาดแล้วสัตว์นรกก็ตายไม่เป็นอีกแล้วก็เอาศีรษะที่ขาดนั้นลงไปทอดในหม้อเหล็กแดงอล <c oughs> องคิดดูนะ <c oughs> โทษปาณาติบาตมีความเปรยมีและมีกรรมหนักขนาดไหนคิดเอาก็แล้วกันได้รับความทุกข์ทรมานทั้ง ทั้งทางกายทั้งที่อะไรทั้งร่างกายด้านศีรษะแล้วก็ทั้งตัวไอตัวก็ร้อนหัวขาดนี่มันก็ไม่ตายหัวก็มีความรู้สึกร้อนไอตัวก็มีความรู้สึกร้อนแล้วก็เจ็บแสบท่บานตอบว่าคนท่านกล่าวถืยว่าแต่ก็หาได้ตายลงไปไม่สัตวในรกทั้งหลายในร้าที่หัวด้วนไอหัวนี่ก็ด้วนไปเดี๋ยวเดียว แล้วหัวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่แทนที่นายนิรยยบายก็เอาเชือกเหล็กที่ลุกเป็นเปลวไฟแดงโชนก็ทำแบบนั้นรัดเข้าไปแตะวัดเข้ามาแล้วก็รัดบิดให้คอขาดแล้วก็ต้มเล่งโกโกตามน้ยของกรรมตลอดเวลาเป็นบบนว่วสัตว์ทหลายเหล่านี้ต้อเงเสวยผลกรรมอย่างนี้จนกว่าจะสิ้นกรรมถ้าจะกลับมาถามว่าเมื่อไราจะสิ้นกรรมก็ต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะเวลาท่มันได้บอกไว้ตามที่พูดไปอย่างนี้มันเป็นเรื่องย่อถ้าจะให้ดีนักฝึกมโนยิทธิลองไปเที่ยวดูปอะไรแต่ว่าอย่าลืมคำสั่งที่สั่งไว้ว่าเมื่อออกจากกายแล้วมุ่งหน้าไปสู่จุรามุนีเจดีสถานก่อนไปนมัเสกการองค์สมเด็จปะชินวรศึกษาธรรม แล้วจงอย่าความรู้นี้ไปโอโ้อวโดชาวบ้านถือตัวเราเป็นผู้วิเศษถ้าเรารู้ตัวเราดีเมื่อไรเราก็ระยำเมื่อนั้นหมายความว่าความดีมันจะสลายไปเพราะใจกำเริบที่มีมณทิทิอย่าลืมตั้งจุดเดิมไว้ว่าหนึ่งเราต้องไปจุลาโมนีเจดีสถาน ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระจิตพิจิตตมานที่เราสงสัยและปฏิบัติที่ยังไม่ถึงศึกษาแล้วต่อไปจะไปทไหนก็ได้จะไปชมสวรรค์จะไปชมนรกจะไปชมพรหมโลกถ้าจะมีวิปัสสนาญาณพอจะใช้ได้มีกำลังพอก็จะสามารถพิสูจน์พระนิพพานได้สำหรับพระนิพพานอยู่ที่ไหนมีสภาพเป็นยังไงผมไม่บอกท่านแล้วนรก อย่างโลหะุมพีนี่ก็เหมือนกันที่พูดมาอย่างนี้มันเป็นเรื่องย่อเท่านั้นไม่ใช่วิจิพิสดานถ้าเราจะเข้าใจจริงๆแล้วก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพิสุดสมณเนรที่ได้มโนยธิไปศึกษากันเองกันแล้วกันจะได้รู้ชัดนี่กล่าวกันตามไปพร่ำตามพระาบาลีต่อไปว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงตัดว่ากรรมที่นำมาเสมอทุกกระทโทษนรกนี้ ก็ได้แ่กรรมที่เป็นปานาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือทําการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเช่นจับเอาสัตว์เป็นเปนมาใส่ลงในหมอน้อน้ําร้อนให้ร้อนให้ตายแล้วก็เอามากินเป็นอาหารบ้างหรือไม่เช่นนั้นก็ทําความชั่วย,ยาบอย่างอื่นเกิดแต่เกิดทำ้ายชีวิตเขาทร้ายร่างกายเขาถ้าว่าอย่างไง ควรจะเถวยทุกเวทนาในมหานรกแล้วแต่บอกว่าทําความชั่วยอย่างอืน่นเมื่อไปเสวยทุกเวทนาในมหานรกแล้วแต่ภายหลังกลับสนิกตนพยายามประกอบกรรมที่เป็นกุศลอบาปท,ที่ตนติดอยู่ในจิตยในจิตค่อยคลายลง ยิงต้องได้รับโทษเพียงตกแค่โลหะกุมพีแลนโลหะุมนี้อ๋อถ้าอย่างนี้ก็พอนีึกออกว่าอย่างท่านพระเจ้าอาชาติศัตรูที่ฆ่าพระราชวิดาคือพระเจ้าพิมพิสารในขณะที่ฆ่าก็อาศัยมีความหลงผิดเพราะเทวทัตผู้เป็นผานแนะนำสั่งสอนให้ปฏิบัติตามแต่ในที่สุดพระเจ้าอาชาติตศัตรูบรมกษัตริย์ กลับมีความรู้สึกสำนึกตัวว่าทำผิดมากไปในการกระทำอย่างนั้นก็อาศัยความลหลงไหลไฝ่ฝันในการคบคนผ่านก็คือเทวทัตต่อมามีความรู้ตัวว่าทำผิดมากที่ได้เข้าไปขอเข้ามาโทษแน่องค์สมเด็จพระผู้้มีพระพักในด้านของการทำลายชีวิตปิดา และก็พยายามสร้างความดีให้เกิดขึ้นอย่างเช่นบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นต้นช่วยบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายจัดที่ทําสังฆยาาร้อยกรองพระธรรมวินัยเป็นว่าโทษท่านานหลายที่พระเจ้าอาชาติศัตรูจะตกอเวจีมหานรกเพราะข้ามระราชบิดาเพราะกลับมาตกแค่โลหะกุมพีนรกขุมนี้ นี่เป็นเข้าใจว่าเมื่อบุคคลนั้นหลายก็สร้างกรรมไม่ดีแต่บังเอิญมารู้ตัวภายหลังเข้าใจว่ากรรมที่ทาตัวทํานั้นมันเลวเกินไปกับกลับใจเสียใหม่ตอนจะตายเมีารมผ่องใสผ่องแผ้วหมายความก่อนจะตายใจคนนี้มีความรู้สึกแล้วว่าทําความชั่วและจะเลกทําใจของตัวให้น้อมมปในด,ด้านผุสน้สลเช่นพระเจ้าอาชาติศัตรู ตายไปแล้วแทนที่ใจะตกอเวจีมหารกก็มาตกขมนี้อันนี้จำกันไว้ก็แล้วกันสำหรับวันนี้เวลาก็หมดสแล้วก็ขอ,อยุติวัตเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะรู้ดีรู้ชั่วจงมีแด่บรรดาท่านทั้งหลายผู้รับกังทุกท่านสวัสดี